โอเค เยี่ยมมากครับ กิจกรรมวันนี้เราจะมีกระดาษ กันคนละสองชิ้นนักเรียนครับ แนวนี้แนวนอนนะครับ แนวนอนคือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวกิจกรรมเราจะทำตามแนวนอนนะครับ ก็คือจะให้พับกระดาษตามแนวนอน ก็คือจะพับแนวนอน การพับจะพับตามแนวนอนเท่านั้นนะครับ อย่างนี้เนาะ โอเค ใครไม่ได้ยิน
วิศวะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ครับ อัดวิดีโอแล้วนะครับ วิศวะ เดี๋ยวขึ้น YouTube นะครับ เนาะ ฉะนั้นเวลากิจกรรมเราทำก็คือเราจะทำกิจกรรมในแนวนอนนะครับ โอเค ทุกคนเข้าใจนะครับ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะพับกัน อ่ะ เราจะเริ่มเรียนแล้ว ขออีกรอบนะ กระดาษกี่ส่วนนะครับ พับแล้วนะ
สองส่วนค่ะ
ขอเติมเลยนะครับ สองส่วน มั่นใจเนาะ อ่ะ แล้วจากนั้นขอพับอีกเป็นครั้งที่สอง ให้สังเกตกระดาษในมือของนักเรียนนะครับ ว่าแบ่งเป็น ดีมากครับ ครูขอลงเลขพร้อมพวกเราไปเลยนะครับ สี่ส่วน ตอนนี้สี่ส่วนแล้วนะ ขอพับอีกนิดนึง ไม่รู้ว่านักเรียนจะพับไหวไหม พับครั้งที่สาม เกิดกระดาษเป็น ดูซิกี่ส่วน เยอะไปไหม แปดไหม ลองลองพับดู แล้วลองนับดู แปดนะครับ อ่า เวลาเราพับแล้วเราลองลองเปิดกระดาษกลับมาแล้วเรานับดู เราจะพบว่ากระดาษเราอ่ะก็จะแบ่งเป็นแปด แปดส่วน นะครับ แล้วถ้าพับครั้งที่สี่นะชนะกันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ อ่า อันนี้แหละครับ ก็คือ จำนวนส่วนของกระดาษที่เกิดจากการพับ นะครับ แต่ละครั้ง ฉะนั้นมันก็จะได้คำตอบอยู่ด้านล่างนะครับ คือตัวนี้เนาะ สอง สี่ แปด สิบหก นะครับ ทีนี้คำถามต่อไป ครูจะพูดเรื่องพื้นที่ของกระดาษแล้วนะครับ ในแต่ละส่วนเนี่ย เนาะ เราก็เลยจะกลับมา มาดึง กระดาษแผ่นที่สองที่ครูให้เตรียมไว้ใช่ไหมครับ นักเรียนจะมีสองชิ้น นักเรียนลองพับอีกหนึ่งครั้งครับ จากเดิมกระดาษที่อยู่ยาวๆ ครูให้เตรียมไว้เจ็ดเซนติเมตรคูณสิบห้าเซนนะครับ เราจะถือว่ากระดาษหนึ่งแผ่นยาวๆเนี้ย คือหนึ่ง หนึ่งตารางหน่วย ถ้าเกิดเราพับไปครั้งแรก ครูอยากรู้ว่าพื้นที่น่ะจะเหลือกี่ตารางหน่วยครับ เอ่อ ห้าสิบสองจุดห้ามาจากไหน อ๋อห้าเจ็ดสามสิบห้าใช่ไหม ถูกต้องถ้าตอบแบบนั้นก็คือ ก็คือ ก็คือห้าเจ็ดสามสิบห้าอันนั้นมันเป็นสามสิบห้าตารางหน่วย ตารางเซนติเมตรด้วย แต่จริงๆเมื่อกี้ครูตั้งโจทย์ว่า สมมุติกระดาษหนึ่งแผ่น ในแนวนอนยาวๆ เราเราไม่เอาห้าเจ็ดสามสิบห้าครับ เราเราขอตั้งโจทย์ใหม่ว่ามันมีมันมีนะครับ พื้นที่หนึ่งตารางหน่วยเท่านั้น กระดาษทั้งแผ่นเนี่ยแค่หนึ่งตารางหน่วย นะครับ ถ้าเราพับหนึ่งครั้งพื้นที่จะเหลือเท่าไหร่ครับ ถูกต้องทุกคนตามทันไหม ซึ่งไอ้เจ้า ครับ ไอ้เจ้า ศูนย์จุดห้า เนี้ยครูจะขอเขียนเป็นรูปเศษส่วนก็คือ หนึ่งส่วนสองครับ เพราะว่าเราจะขอจัดรูปที่มันจะกลายมาเป็น ตัวเลขที่มองง่ายขึ้น ทำไมอาจารย์ต้องมองเป็นหนึ่งส่วนสอง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดครั้งที่สี่อ่ะ ทศนิยมมันจะเยอะขึ้น เราก็จะเสียเวลาคำนวณเยอะขึ้นนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ครูครูอยากจะพับครั้งที่สองนะครับ ครูอยากรู้ว่าพื้นที่อ่ะ จะเหลือกี่ส่วนครับ หนึ่งส่วนสี่ตามทันเนาะ เราก็จะเติมหนึ่งส่วนสี่เข้าไป พื้นที่ของกระดาษในมือก็จะเหลือแค่หนึ่งส่วนสี่ นะครับ แล้วก็ครั้งที่สามละครับ หนึ่งส่วนแปด เนาะ และสุดท้ายก็จะตอบเป็นหนึ่งส่วน ใช่ แบบนี้ครับ คำตอบที่เป็นพื้นที่ก็จะถูกหารไปเรื่อยๆ น้อยลงไปเรื่อยๆ แปลว่าตัวเฉลยก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนาะ กิจกรรมนี้มันสอนอะไรเราเนาะ มันสอนให้เรารู้ว่าเรามีกระดาษอยู่หนึ่งตารางหน่วยครับ ถ้าเราดำเนินการครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ ฉะนั้น ฉะนั้นมันก็จะมีพื้นที่ของกระดาษเล็กลงเรื่อยๆ พื้นที่ของกระดาษในมือนักเรียนจะเล็กลงเรื่อยๆ นะ นักเรียนเติมให้สมบูรณ์นะครับ แต่ครูมีคำถามต่อ ครูยังถามไม่จบ ถ้าครูจะให้นักเรียนพับครั้งที่ห้า แต่คง คง คงไม่ให้พับแล้วนะ แต่ถ้าจะเกิดมีคำสั่งว่าพับอีก นักเรียนคิดว่า พื้นที่กระดาษจะลดลงไหม ลดลงนะ อ่ะ ถ้าพับครั้งที่ห้าแล้วเนาะ พับครั้งที่หก คือเราจะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ครั้งที่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไปเรื่อยๆนะครับ นักเรียนคิดว่าพื้นที่ของกระดาษแต่ละส่วนจะเป็นเช่นไรครับ ลดลงเรื่อยๆนะแต่เพื่อนบอกว่าไม่เป็นศูนย์ทุกคนเนี่ยโอเคไหมกับตัวนี้ เราไปดูคำตอบ นะครับ พื้นที่กระดาษแต่ละส่วนจะน้อยลง เรื่อยๆครับจนเกือบนะจนเกือบเป็นศูนย์นะครับแต่ไม่เท่ากับศูนย์ นะครับ หัวข้อ นิยามลิมิตของลำดับอนันต์ กำหนดให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น ไปเรื่อยๆ นะครับเป็นลำดับอนันต์ครับบรรทัดแรกต้องจดแล้วนะครับ นะเราจะเริ่มที่ลำดับอนันต์นะ ถ้า n มากขึ้นโดยไม่มีจุดสิ้นสุด ตามกันไปช้าๆนะครับ ถ้า n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด แล้ว เอ เอ็น เข้าใกล้ หรือเท่ากับ จำนวนจริง L เพียงจำนวนเดียวเท่านั้น จะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ ลิมิต เอ เอ็น นะครับ n มุ่งเข้าสู่ infinity เท่ากับ L เราอ่านว่าลิมิตของลำดับ เอ เอ็น นะครับ เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีจุดสิ้นสุดเนี่ยจะเท่ากับ L นะครับ ระหว่างที่นักเรียนจดบันทึกนะครับ ครูก็จะทบทวนกิจกรรมพับกระดาษนะครับ เมื่อกี้เราเราพับหลายครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ไปเรื่อยๆ เราดูกราฟ ใช่ไหมครับ ถ้าเราเพิ่มการพับกระดาษไปเรื่อยๆ นะครับจำนวนการพับกระดาษหรือจำนวนครั้งก็คือตัวตัวแปร n นะนักเรียน เวลามันพับไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่มีจุดสิ้นสุดอ่ะ เมื่อกี้นักเรียนตอบครูมาว่ามันจะได้คำตอบเข้าใกล้จำนวนจริงตัวนึงก็คือเลขอะไรนะครับ ใครตอบได้บ้าง เลขศูนย์ เลขศูนย์นี่แหละเขาเรียกว่าตัว L ครับ เลขศูนย์คือตัว L แล้วตัว L คืออะไร ตัว L อยู่ตรงนี้ครับ ตัว L เขาเรียกว่าลิมิตของลำดับครับนักเรียน ดังนั้นลิมิตของลำดับก็คือเราก็จะดูว่า ตัวลำดับเนี่ย ของโจทย์แต่ละโจทย์อ่ะมันจะเข้าใกล้เลขอะไร ถ้ามันเข้าใกล้เลขศูนย์เราก็จะเรียกคำตอบของโจทย์นั้นว่าลิมิตของลำดับเท่ากับศูนย์ และเป็นลำดับประเภทลู่เข้า ประเภทลู่เข้า ภาษาอังกฤษใช้คำว่าลำดับ convergent นะเป็นคำศัพท์เฉพาะนะครับ ก็อาจจะต้องทำความคุ้นเคยนิดนึง เนาะ ถ้านักเรียน หาตัว L เจอ จะเป็นลำดับ convergent แต่ถ้าหากโจทย์นั้นไม่มีตัว L หาไม่ได้นะครับ หรือไม่มี เราจะเรียกเป็นภาษาไทยว่าลำดับลู่ออก ซึ่งตรงกับภาษาอังกฤษคือลำดับ divergent ครับ ก็แปลว่าวันนี้สิ่งที่เราจะต้องได้ทราบอย่างน้อยก็คือคำศัพท์ที่ชื่อว่า divergent กับ convergent นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ลิมิต เนาะ โดยรวมๆนะครับ มันจะต้องเป็นลำดับอนันต์นะครับ การเรียนลิมิตเนาะ เพราะเราจะต้องดู พจน์ที่อยู่ไกลๆนะครับ ว่ากราฟเราจะวิ่งเข้าหาเลขอะไร ฉะนั้นเราก็จะตรวจสอบที่ลำดับอนันต์เท่านั้นเนาะ เป็นลิมิตของลำดับอนันต์ นะครับ นักเรียนอาจจะใช้วิธีแคปหน้าจอก่อนก็ได้นะครับ ประกอบไปด้วยเพื่อเตรียมตรงนี้ไว้ลงมือถือเราเนาะ หวังว่านักเรียนจะได้ยินเสียงครูชัดเจนนะครับ เราจะลองดูความหมายนิดนึงเนาะ ข้างล่างนะครับ ในการพิจารณาว่าลำดับอนันต์เป็นลำดับ convergent หรือ divergent จะต้องสนใจดูพจน์ที่ไกลๆ คือเราจะต้องไปดูปลายทางนะครับ พจน์ไกลๆ พจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง หรือ เอ หนึ่ง เอ สอง เนี่ย อาจจะตรวจสอบ ยังไม่ค่อยชัดเจน เราต้องไปดูพจน์ท้ายๆนะครับ กลุ่ม เอ เอ็น ท้ายๆนะครับ เป็นไงครับเช้านี้ เจอคณิตศาสตร์วิชาแรกเลย ง่วงดีง่วงดีฝนตกหนักมากตอนนี้ เราจะ ลองดูตัวอย่างการสักหน่อยเนาะยังพอมีเวลานะครับ อ่ะเรามาดูการพิจารณาลำดับอนันต์นะครับลิมิตของลำดับนะครับ เนาะ เพิ่มให้ครูด้วยลิมิตนะครับของลำดับ ครับผมอันเนี้ยเดี๋ยวนักเรียน เดี๋ยวครูแปะลิงก์ไว้ที่คลาสรูมเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปจดโอเคไหม ถ้าจดเลยอ่ะมันจะเรียนไม่ทัน ครับถ้าไม่เข้าใจให้ถามนะเดี๋ยวตัวนี้ค่อยไปจดนะครับ นักเรียนดูตัวอย่างแรกเรามีลำดับอยู่ตัวหนึ่งคือลำดับ เอ เอ็น เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n เราอยากทราบว่าลำดับของโจทย์นี้มันเป็น นะครับมันมีลิมิตหรือเปล่า เราทำได้โดยวิธีแรกคือใช้กราฟ เราใช้กราฟนะครับ เราก็ไปตีตารางแล้วเรากำหนดจำนวนของ n เนาะหรือเจ้าโดเมนเนี่ยเป็นเลขที่เป็นจำนวนบวกเต็มบวกก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไปแทนค่า เอ เอ็น เราไปแทนในตำแหน่ง n นะครับถ้า เอ หนึ่ง ก็จะได้หนึ่งส่วนสอง ถ้า เอ สอง ก็หนึ่งส่วนสี่ นะครับถ้าแทนเลขสามเข้าไปก็เป็นหนึ่งส่วนแปดเนาะหนึ่งส่วนสิบหก หนึ่งส่วนสามสิบสอง โจทย์นี้ก็คล้ายๆโจทย์พื้นที่กระดาษกิจกรรมเมื่อสักครู่ที่เราทำกันไป จากนั้นเนี่ยถ้าเราเอามาไปวาดกราฟ นะครับ จำนวน n จะอยู่ในแกน x นะครับ ข้อสังเกตก็คือ n เนี่ยจะอยู่ตรงแกน x เมื่อเมื่อค่า n มากขึ้นเรื่อยๆ ไอ้เจ้าจุดเหล่านี้นักเรียนมันจะลดมันจะต่ำลงมาเรื่อยๆและก็ใกล้เลขศูนย์ นะแต่มันไม่เท่ากับศูนย์ เนาะ เราจะเรียกเอ่อกราฟเนี้ยว่า มีลิมิตเท่ากับศูนย์นะครับก็คือกลุ่มด้านล่างนี้ แสดงว่าตรงพื้นที่ปิดสีแดงเนี่ยนักเรียนก็ไปเขียนได้เลยว่าลิมิต an เมื่อ n เข้าสู่ infinity จะเท่ากับลิมิตแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง n สองยกกำลัง n นะครับเมื่อ n เข้าสู่ infinity เนี่ยคำตอบของมันเท่ากับศูนย์ครับ ถ้ามันมีคำตอบเราเรียกว่าเป็นลำดับ convergent convergent ทีนี้ภาษาไทยของ convergent ก็คือลู่อะไรครับ ลู่เข้าครับ อ่าเนี่ยก็คือวิธีการตรวจสอบว่าเราเป็นลิมิตเราเนี่ยเป็นลำดับประเภท convergent ไหมนะมีลิมิตเท่ากับศูนย์นะครับ เราไปดูอีกสักตัวอย่างเนาะ ข้อสองเมื่อเปลี่ยน an เป็นสอง เวลานักเรียนเปลี่ยน an เป็นสองแล้วนักเรียนจะเห็นว่ากราฟอ่ะ ก็จะมีค่าเป็นสองเสมอ นะครับกราฟนี้มายังไงมันจะต้องเริ่มตีตาราง ตีตารางนะครับ แล้วเราก็ใส่ n แล้วก็ an n เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ ครับ ถ้า a หนึ่ง ครับ ใครเปิดใครเปิดเพลง <laughs> ลองดูก่อนนะครับถ้า n เป็นหนึ่งอ่ะ a หนึ่งก็ตอบก็ตอบสองนะครับ ใช่ถ้าถ้า n เป็นสอง a สองก็ได้สองถ้า n เป็นสาม a สอง a สามก็ได้สอง อย่างที่เพื่อนบอกอะคำตอบมันจะเป็นสองไปเรื่อยๆฉะนั้นจากตรงนี้ จากตรงนี้ครับถ้าเรา n มาแทนในแกน x เราก็จะได้เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆ ถ้า n เป็นหนึ่งคำตอบ an ก็จะตอบสองเนี่ยมันจุดไปเรื่อยๆนะครับเราจะเจอโจทย์ลักษณะนี้เราจะเรียก ลำดับแบบนี้ว่าเป็นลำดับลู่เข้าเช่นกันเพราะ เอ เอ็น เนี่ย มีค่าเท่ากับสองเพราะลิมิตเท่ากับสอง เราก็จะเรียกว่าลำดับนี้เป็นลำดับ convergent มีลิมิตเท่ากับสอง ฉะนั้นสองตัวอย่างเมื่อกี้นักเรียนจะเห็นความแตกต่าง ก็คือตัวอย่างเนี้ย คำตอบเนี่ยมันคงที่ คือตอบสอง สอง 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 สองไปตลอดแบบนี้เราก็เรียกว่าเป็นลำดับลู่เข้าเช่นกัน เนาะ เราลองไปดูอีกสักตัวอย่างนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวอย่างนี้นะครับ โจทย์ก็จะกำหนดลำดับมาให้ ที่อยู่ในรูปนี้ นะครับกำหนดพจน์ที่ n มา แล้วเขาจะถามว่าโจทย์โจทย์นี้ มีลิมิตไหม เราก็ต้องไปสร้างตารางแบบด้านล่าง ก็ step เหมือนเดิมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไปเรื่อยๆ จากนั้นเอา n เนี่ยลงมาเป็นแกน x ส่วนแกน ตั้งก็จะเป็น เอ เอ็น แล้วเราก็ดำเนินการเอาเลขหนึ่งไปใส่ในในตัวลำดับ ลำดับ เอ เอ็น นะครับ ซึ่งเขาหามาแล้วว่ามันได้ศูนย์มันได้สามส่วนสอง มันได้สองส่วนสามได้ห้าส่วนสี่ได้สี่ส่วนห้านะครับได้เจ็ดส่วนหก หกส่วนเจ็ด เก้าส่วนแปด นะครับ แล้ว นะครับเอาไปพอตกราฟก็จะได้รูปแบบนี้เลยนักเรียน รูปแบบนี้แสดงว่ามันกำลังยังไงครับกราฟนี้วิ่งเข้าหาเลขอะไร เลขหนึ่งครับ เห็นไหมครับคำตอบมันจะใกล้เลขหนึ่งเข้าไปเรื่อยๆเลยถ้าไปเรื่อยๆก็จะจะชิดเลขหนึ่งไปเรื่อยๆนะเราก็จะกล่าวว่าลำดับนี้เป็นลำดับลู่เข้าเป็นลำดับ convergent มีลิมิตเท่ากับหนึ่ง สามตัวอย่างแล้ว ก็คือการการสังเกตกราฟเนี่ยตอนนี้กราฟจะมีสามแบบ เราขอทบทวนแบบแรกก่อนนะครับ นี่ครับกราฟจะเป็นแบบนี้เราถือว่าลู่เข้าเป็น convergent แบบที่สองก็จะเป็นแบบนี้ก็เป็น convergent นะครับ เนาะ และแบบที่สามก็จะเป็น convergent เช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจริงๆแบบที่หนึ่งจะมีอีกหน้าตานึงถ้ามีโจทย์นะครับตัวนี้ครับ อาจจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะค่อยค่อยได้เจอในชั่วโมงเรียนเนาะ ก็คือกราฟจะเป็นแบบนี้ นี่คือแกนแกน x นะครับนี่คือแกน y ก็คือ n เนาะแล้วก็ เอ เอ็น ครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยลองดูใน YouTube ได้เนาะ อัดเสียงไว้นะครับ นักเรียนครับ มันจะมีกราฟแบบนี้ครับ ที่วิ่งไปทางนี้ครับ คือวิ่งด้านล่างนะครับ ซึ่งอาจจะต้องไปเจอในชั่วโมงเรียน ถามว่าแบบนี้คืออะไร แบบนี้ก็คือ convergence เหมือนกัน ลำดับ convergence อ่ะ เป็นไงบ้างครับ ลำดับ convergence นะ เนาะ เหลืออีกห้านาทีนะครับ ก็คงจะให้นักเรียนรู้จัก convergence ในเบื้องต้น ถามว่า เอ๊ะ ถ้าเราต่อด้วยลู่ออกล่ะ มันก็จะมีแบบนี้ครับ เอ เอ็น เป็นแบบนี้ โจทย์กำหนดมาแบบนี้นะ โอเค ไฟดับนะครับ เป็นยังไงบ้างนักเรียน บ้านบ้านครูดับละ แต่ ครับ แต่ แต่ว่า <laughs> ครับ ครับครับ YouTube อย่าลืม เรา เราลง YouTube นะครับ <laughs> นักเรียนอย่างนี้ บ้านครูไฟดับละ แต่ว่าเราจะคุยกันได้อีกสักแป๊บหนึ่ง แต่มันก็จะหมดเวลาพอดี ครับ ครับ แต่ละบ้านไฟดับหมดเลย อ้าวอ้าวเดี๋ยวคุยกันก่อน อย่างตัวเนี้ยนักเรียน เขาก็จะเรียกว่าลำดับลู่ออก เพราะมันวิ่งออกไปไม่มีจุดสิ้นสุด เดี๋ยวเราจะไปเจอกันชั่วโมงดีไหม ลำดับลู่ออกเนี่ย โอเค ฉะนั้นภารกิจฟิชโชก็คือเดี๋ยวครูจะเอาลิงก์ไปแปะหน้านี้ไปแปะไว้นะครับ แล้วให้นักเรียนบันทึกลงสมุด สองหน้า สามหน้า และสี่หน้านี้นะครับ จากนั้นถ่ายรูปส่งในคลาสรูม ถามว่า deadline วันไหนก็คือวันจันทร์เนาะ เช้าก่อนเข้าแถว เป็นลายเซ็นถัดไป ชัดเจนไหมครับ สิบคะแนน เนาะ ก็งานถาม ถามว่างานเยอะไหมอ่ะเราดูอีกรอบ มันก็จะมีพวกนิยาม แล้วก็มีโจทย์ที่หนึ่งนะครับ หน้าตากราฟประมาณนี้ โจทย์ที่สอง และโจทย์ที่สามนะครับ งานก็จะถึงตรงนี้ โอเค